สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับ สมาชิกนะคุณป้านักลงทุนทุกๆท่านนะคะ ที่มาติดตาม YouTube ติดตาม Facebook แล้วก็แฟนแฟนเพจนะคะ รวมไปถึง สมาชิกของบล็อกเกอร์คุณป้านักลงทุนคุณป้า Forex นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ ตลาดคริปโตนะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่ ตอนนี้นะคะ มีปริมาณการซื้อขายเนาะ เงินสะพัดเนี่ยเกือบจะมากกว่า หลายหลายตลาดการเงินแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เรียกว่าได้รับความนิยมมากเลยนะ แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่า คนจะรู้จักกัน ครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ยังมี นักลงทุนหน้าใหม่นะคะ ยังมีคนอีกมากมายในทั่วโลกนี้นะคะ ที่ยังไม่เข้าสู่ตลาดนี้นะคะ บางคนก็ยังกล้ากล้ากลัวกลัวนะคะ บางคนก็คือไม่รู้จักเลยนะคะ หรือบางคนก็ลงทุนมากับตลาดนี้มานานแล้วนะคะ มีประสบการณ์มานานหลายปีแล้วนะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้คุณป้านักลงทุนมองเนาะ ป้าก็มองว่า ตลาดนี้ นะยังมีวอลลุ่มที่พร้อมที่จะเข้ามาลงทุนอีกมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครนะที่ ซื้อเหรียญไว้ตั้งแต่ราคาถูกๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะขายเนาะ ถ้าเป็นเงินเย็นจริงๆ เงินที่เคยแบบเป็นเงินออม หรือเป็นเงินที่เคยลงทุนในตลาดอื่นๆ แล้วก็แบ่งแบ่งมาลงทุนในตลาดคริปโตเนี่ย ป้าก็อยากจะบอกว่า อย่าเพิ่งรีบขายแม้กำไรจะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือพันเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตามนะคะ เพราะยังมี วอลลุ่มยังมีนักลงทุนนะคะ ที่ยังไม่เข้ามาในตลาดเนี่ย อีกมากมายมหาศาลนะคะ ถ้าพวกเขาเหล่านั้นนะคะ เข้ามาอยู่ในตลาดแล้วเนี่ย จะทำให้เกิดการซื้อแล้วก็ดันราคาเหรียญขึ้นไป มากกว่าพันเปอร์เซ็นต์นะคะ มากกว่าพันเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อน ถ้ามีเงินเย็นจริงๆที่ใช้ในการลงทุนก็แช่ไว้อย่างนั้นล่ะค่ะ แช่แข็งไว้เลยนะคะ ไม่ต้องไปสนใจว่าเข้าซื้อเข้าขายนะคะ เมื่อซื้อแล้วนะคะ ก็ไปทำงานใช้ชีวิตตามปกตินะคะ แล้วก็คอยมาเปิดดูพอร์ตเป็นระยะนะคะ เอ่อ เพื่อจะดูในเรื่องของ security นะคะ หรือว่าความปลอดภัยของพอร์ตนะคะ หมายความว่าเงินยังอยู่นะ เหรียญยังอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่ได้มาเปิดดูเพื่อที่ว่า เฮ้ย ขึ้นยัง เฮ้ยขึ้นยัง ขายได้ยังอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากป้านะคะ ในส่วนของระบบ Security นะคะ ความปลอดภัยของพอร์ตก็ไปเปิดดูช่องอื่นก็มีทำไว้ให้ดูเยอะแยะนะคะ ก็พิมพ์คำว่าการทำ ทู เอฟ เอ นะ ทู เอฟ เอ ก็คือเลขสอง ตัว F F function นะคะ แล้วก็ตัว A A and มดนะคะ ทู เอฟ เอ นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Google Authentic นะคะ Google Authentic เหล่านี้นะคะ เขาก็จะสอนวิธีการที่จะรักษาความปลอดภัยของพอร์ตการลงทุนของอีเมลนะคะ ก็ไปทำซะให้เรียบร้อยนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีเงินหลักล้านนะคะ ในพอร์ตเนี่ย ป้าแนะนำเลยว่าอย่างไรก็ตามคุณต้องทำยากแค่ไหนคุณก็ต้องศึกษานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ โปรแกรมอะไรที่บอกว่าฟรี โปรแกรมอะไรที่ว่าถูก หรือว่ามีการส่ง เอส เอ็ม เอส ส่ง Google Chrome มานะคะ แทรกเข้ามาในในตัวของเว็บต่างๆนะคะ ที่บอกว่าได้คุณได้รับรางวัลโน่นนั่นนี่คุณคลิกเข้าไปเลยเพื่อรับอะไรเงี้ยนะคะ หรือคุณได้เหรียญฟรี คุณได้ AirDrop อะไรพวกนี้นะคะ อย่าคลิกเข้าไปเด็ดขาดนะคะ ถ้าต้องการจะทราบว่าเป็นความจริงไหมให้เข้าไปในช่องทางการล็อกอินของแอปพลิเคชันที่เราใช้ที่เราใช้งานอยู่เท่านั้นนะคะ เช่น Bitkub คุณก็ล็อกอินเข้า Bitkub ล็อกอินเข้า ZipMex ล็อกอินเข้า Binance ล็อกอินเข้าแอปพลิเคชันที่เราใช้ในการเทรดการซื้อขายเท่านั้นนะคะ แม้แต่อีเมลที่ส่งมาว่าคุณได้โน่นนั่นนี่แล้วให้คลิกเพื่อเข้าไปรับเนี่ย แล้วอ้างตัวว่ามาจากทางแอปหรือทางโบรกที่เราเทรดอยู่ก็อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะ มันมีมาในหลากหลายรูปแบบมากตอนนี้นะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย สมมุติว่าเราใช้งานเสร็จแล้วก็ขอให้ปิดนะคะ ปิดแล้วก็shutdown อะไรให้เรียบร้อยนะคะ หรือถ้าจะเอาแบบมาตรการความปลอดภัยจริงๆเลยอ่ะ ให้ปิดตัวเน็ตด้วยที่ที่ตรงโน้ตบุ๊กมันจะมีปุ่ม Wi-Fi เนาะ ปุ่มอินเทอร์เน็ตตรงนั้นน่ะให้ไปปิดด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการเชื่อมต่อเข้ามาโดยที่เราไม่รู้นะคะ ขอขอร้องว่าตัวเว็บที่เราใช้ในการเทรดเนี่ย อย่า อย่าตัวโน้ตบุ๊กตัวคอมพิวเตอร์นะคะ อย่าเปิดทิ้งไว้แล้วแบบไปทำนู่นนั่นนี่ ไม่ได้ดูหน้าจอเฝ้าหน้าจอนะคะ เพราะจะมีแฮกเกอร์เนี่ยเข้ามาโอนย้ายเงิน โอนย้ายเหรียญของเราได้นะคะ ถ้าสมมติว่าต้องการเปิดหน้าจอค้างเพื่อดูราคาเหรียญ ซึ่งจริงๆไม่จำเป็นเลยนะคะ ไม่จำเป็นเลยสำหรับตลาดคริปโตเหมือนที่ป้าบอกว่าซื้อแล้วถือยาวนะคะ ไม่จำเป็นต้องเปิดดูไว้ตลอดเนี่ย แต่ถ้าต้องการอยากจะเปิดดูนะคะ ให้เปิดจากโทรศัพท์เครื่องที่เราไม่ได้ล็อกอินนะคะ เป็นอีกเครื่องนึงไปเลย หรือ โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อีกเครื่องนึงไปเลยนะคะ ที่ไม่ได้ใช้ในการ ซื้อขาย ของเรานะคะ เอาละค่ะ ป้าก็มาเตือนนะคะ นักลงทุนทุกท่านนะคะ ในเรื่องของ เอ่อระบบความปลอดภัยนะคะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อการลงทุน นะ แล้วก็มุมมองทิศทางว่าตลาดมันยังไม่ไม่เต็มนะคะ ยังคนยังต้องเข้ามาอีกเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆอย่าเพิ่งขายนะคะ ให้ซื้อแล้วก็ถือยาวไปก่อนถ้าเป็นเงินเย็นนะคะ เอาละค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ